คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในค่ายเกม PP นะครับทุกคนก็ชื่อเกมนะครับ Golden Pig หรือว่าเป็นเกมแบบหมูทองนั่นเองนะครับก็สวัสดีอีกรอบด้วยนะครับสำหรับวันมาฆบูชานะครับวันนี้ก็มาเป็นเอาหมูทองมาเปิดเบิกเนตรก่อนเลยนะครับทุกคน <laughs> ก็มาในทุน300ครับเบาๆไปก่อนนะครับทุกคน bet เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เอา bet ต่ำๆไปก่อนเนาะ bet 3แล้วกันทุน300มาดูกันนะครับผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะของเกมนี้นะครับทุกคนค่าย PP นะหมูทองนะครับผม วันนี้น่าจะมีเวียนเทียนอะไรกันด้วยนะครับทุกคน ไปทำบุญกันหรือเปล่าเมื่อเช้าผมแอดเองก็ตื่นไม่ทันนะครับเอ้ยอะไรครับเนี่ยไฟลุก อ๋อก็คือว่า เฮ้ยขาดตัวเดียวน่าจะต้องให้ครบ6โอ้โหหมูทองมาแทนอีก ไปครับ bet 4ไหม เพิ่มแบบว่าเพิ่มทีละน้อยๆไปก่อนนะทุกคน <laughs> เราต้องเล่นแบบรัดกุมนะครับเพราะว่า bet ไม่ใช่ bet ทุนมาน้อยนะครับ300เองนะ แต่เมื่อวานนี่ทุน70เศษตังค์ในเว็บเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยทุกคน เล่นไปแตกเฉยเลยแต่แตกแค่300นะ300กว่าบาททุน70บาทนะครับทุกคน ยังได้ถอนอ่ะ <laughs> อันนี้300ก็ต้องได้ถอนบ้างแหละนะถ้าโชคดีอยู่นะครับ เมื่อเช้าตื่นไม่ทันไม่ได้ไปใส่บาตรทำบุญเลยครับทุกคนเดี๋ยวว่าจะไปเวียนเทียนคืนนี้นะครับ หมูทองให้โชคหรือเปล่า รัวไปตอนนี้ยังไม่เข้าเลยครับทุกคน scatter มาแค่2ไม่มาโห ลดไปแล้วนะครับ100ก็ตกไปทีก็ไม่มา scatter เป็นยังไงเกมนี้ แต่เมื่อกี้ก่อนเข้ามาด้านหน้าผมเห็นเหมือนมันเป็นตัวใหญ่ๆเหมือนเกมอะไรนะ เดี๋ยว อยากจะเข้า scatter นะทุกคน มาหรือเปล่าครับ ต้องให้ครบ6แน่นอนครับถ้าว่ามีรูปตังแบบนี้นะทุกคน ก็จะได้ feature พิเศษเนาะถ้าครบ6ตัวแล้วอะ โห scatter ไม่มาเลยขาดตัวเดียวตลอดเลยนะครับ เพิ่ม bet ละกันเนาะ bet 6ค่อยๆเพิ่มครับทุกคนเอ้ยมาหรือเปล่ามาตั้งแต่ช่องแรกเลย ขาดแค่3ตัว ว่ายังไง ยังไงยังไงโอ้โห ผ่านไปหมดเลยครับทุกคน ลุ้นตั้งแต่ช่องแรกนะไม่ได้สักช่องเลยครับ <laughs> ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในช่วงเวลา 4:53 นะครับทุกคน จัดไปเอ้ยไม่เอาไอ้เทอร์โบ ไอเอาแค่10พอครับ โอ้โหไวมาก10รอบหมดแล้ว อะไรครับเนี่ยเอาเทอร์โบออกแล้วกันไวจัด <laughs> ดูแล้วน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเนี่ย ไม่มีวี่แววเลย ดอกหนักๆก็ไม่มี มาเต็มช่องหรือเปล่ามาเต็มช่องได้นะถ้ามาเต็มช่อง โหเมื่อกี้ jackpot minor ลงมานะครับทุกคน scatter ว่ายังไง แล้วก็ ล็อกครับผมเข้า scatter ครับทุกคน bet 6นะ ไปดูกันแล้วกันนะว่า scatter เป็นยังไงนะครับทุกคน มา5รอบ อ๋อเป็นช่องแบบ3ช่องแบบนี้ก็คือว่า เหมือนเกมหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ว่าบล็อกใหญ่นะทุกคนน่าจะคล้ายๆกัน โอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอเค ตัวเคว่าไงตัวเค มาหรือเปล่าไม่มาครับทุกคนว้าวรัวๆเลยนะตอนนี้ โอ้โหยากเหมือนกันนะครับเนี่ย scatter มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีพิเศษอะไรไปกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่า feature ด้านนอกคือว่าเก็บรูปโคมไฟที่มีตังค์ให้ครบ6ตัวแล้วก็จะได้ feature พิเศษเนาะ ได้2ตัวเองเท่าไหร่ครับเนี่ย44โอเค รอบนี้ตัว J ครับ ขอ3ช่องโอ้โหไม่ได้สักช่อง รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน เอ้า ตัวนี้เป็นตัว Y ไม่ใช่เหรอถ้างั้นก็เชื่อมกับอะไรก็ได้ดิทุกคน เอ้ยโอ้โหคิดว่า Y ล็อก โอ้โหได้แค่2ช่องทุกคนรางวัลเซนสเตชัน ดอกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรากดไปเลยนะโอ้โห400กว่า เอาแล้วกำไรแล้วครับทุกคน โอ้โหขอบคุณหมูทองนะครับมาดอกสุดท้ายนะเนี่ย นี่ไง พอเป็นตัวเล็กแล้วมันเท่ากับ3ช่องเลยนะครับ โอ้โหยังสุดนี่เมื่อกี้ถ้าว่าลูกประทัดล็อกอีกช่องที่3นี่ได้3ช่องนี้คงแตกเป็นพันนะครับทุกคนเมื่อกี้ ตอนนี้กำไรมานิดหน่อยแล้วนะครับผม ครับผม <laughs> ทำไมชอบพูดเพี้ยนกินน้ำน้อยหรือเปล่านะ เกี่ยวไหมครับเนี่ย จัดไป560โอ้ยเบาเสียง เพิ่ม bet นะทุกคน bet 9 bet 15 bet 10พอไป เพิ่มทีละหน่อยครับค่อยๆปั้นนะโอเคมาหรือเปล่าดอกนี้ ขาด3ช่องเอ้ย3ตัว หมูมาอีก รัวไปแล้วครับตอนนี้ จะบอกนะกำไรที่ได้มาคืนไปอย่างไว กดผิดอีกแล้ว <laughs> โทโบนะครับทุกคน ผมจะเล่นทีละ10นะครับสำหรับออโต้ ส่วนใหญ่นะส่วนมากจะเป็นทีละ10ทีละ10ค่อยๆเพิ่มเอาเองนะครับทุกคน เอาขาดตัวเดียวทุกคน แค่อันเดียวล็อกดิไม่ล็อกอีก โคตรเสียดาย จะได้อยู่แล้ว54ครับดอกนี้ อีก2รอบ โอ้โหได้แต่ดอกเบาๆจัดไปอีก10โอ้โหเล่นกันยาวนานมากครับทุกคน ยังไงเอ่ย ตรวบก็ให้โอ้โหหมูมาแทนตลอดเลยนะ หมูทำไมไม่มาช่องแรกๆ <laughs> โอ้โหถ้าเมื่อกี้เป็นผมยังคิดอยู่เลยนะว่าถ้าเป็นตัวหมูทองเนี่ย3ช่องอ่ะทุกคนคิดดู เบ็ด6นี่น่าจะแตกหลายๆพันเลยนะครับอาจจะถึงหมื่นหรือเปล่า ตอนนี้เงียบเลยนะครับ รอบสุดท้าย โอเคหมด auto จัดไป พอก่อน เพิ่ม bet ไหมอะทุกคน อุ้ย bet 15โอเค18 20จัดไปครับ เพิ่ม20แล้วตอนนี้ต้อง hardcore หน่อยเราเล่นกันมานานแล้วนะทุกคน เผื่อเข้าหน้าลายนะครับจะได้แตกๆแล้วก็รีบเลิกรีบถอนนะครับ <laughs> ต้องการถอนอย่างเดียวครับตอนนี้ วันนี้ช่วงหัวค่ำแอดน่าจะไปเวียนเทียนก่อนนะครับทุกคนยังไม่ได้เล่นเนาะแต่ปกติแล้วก็เล่นดึกๆอยู่แล้วนะครับทุกคน ยังมีกำไรอยู่ทุกคน ถึงผมเองถึงได้ตัดสินใจวัดได้อยู่นะ วัดใจไปเลยวัดเบ็ด380ไปต่อ44ครับดอกนี้ โอ้ยจะไออย่างเดียวเลยทุกคนยังหายไม่ดียังไม่หายดีเลยนะ scatter มาหรือเปล่า bet 20เฮ้ย ตรวบก็ให้ไม่มา ทำมานะมันละงานนี้แต่ว่าผมว่า scatter มันต้องลุ้นเข้าหน้าลายเนาะ ตัวแบบว่าต้องให้ได้เหมือนเมื่อกี้นะ ยังไงเอ่ย น่าจะไม่ได้แล้วแบบนี้ จริงด้วยครับทุกคน324โอเคกลับมาเท่าทุนอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห เล่นยากเล่นเย็นจริงๆเลยนะครับไม่เคยเล่นแล้วเล่นครั้งแรกก็ให้แตกๆไปเถอะเนาะ <laughs> 264 244โอ้โห ลดลงอย่างเดียว อ่ะขาดเท่าไหร่1 2 3 4ขาด2ตัวครับทุกคน โคมไฟโคมไฟไม่มา ไปต่อ อ้าวรอบนี้มาหรือเปล่า แล้วก็อืดแล้วก็ยังไงรอบสุดท้ายตรวบไม่มาอีกครับทุกคนโอ้โหลุ้นเหนื่อยเลยนะ กว่าจะได้โคมไฟ มาทีขอแบบรางวัลแกนตกลงมาด้วยได้ไหมเนี่ยถ้ามายากขนาดนี้แล้วก็ <laughs> ลุ้นเหนื่อยเลยนะครับ ขอแกน 20,000 เนี่ย รัวไป Auto ไปอีก10ครับทุกคนยังไม่ต้องหมุนเร็วนะตอนนี้ต้องวัดใจแล้วนะครับทุกคน bet ไม่ได้ลดลงนะแต่ ตังเราลดลงนะครับเครดิต <laughs> จะรอดไหมอะไป ลองกันไปสักตั้งครับ ไม่รอดก็เราก็แค่ถอยนะครับทุกคน ค่อยไปเล่นเกมอื่น68สุดท้ายแล้วครับทุกคนล่วงแน่นอนแบบนี้48โอเคดอกนี้ยังได้อยู่12เป็น60พอดี3รอบครับผม ถ้าไม่ได้เพิ่มนะ เอายังไงยังไงยังไง เอาเต็มหน้าอีกโอ้โหดอกนี้ จะหมดอยู่แล้วครับทุกคนรางวัลไหนนะ500อ๋อเบ็ดมันสูงอะทุกคน โคตรพีคเอามาอีกครับ ยังไงเอ่ยมาอีกนะ ส้มอีกเอ้า ส้มอีกไหม โอ้โหเต็มหน้าอีกรอบครับผม เจ็บคอเลยนะตะโกนดีใจนะทุกคน <laughs> รางวัลไหนอีกแล้วทุกคน316ครับดอกนี้ โอเคก็เดี๋ยวเราปั่นให้เหลือสัก800กันดีกว่านะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็ อย่างนี้ไปต่อเลยครับผมรออะไรอ่ะโหน่าจะมาแล้วนะครับ มา8เบ็ด8มีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวตั้งหลักที่800แล้วทุกคน อย่างนี้ต้องเล่นของกันหน่อยแล้ววันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ <laughs> โอเคจัดไปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อนะครับก็คาถามา
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทตุอปัตติโทอปาติ
โอเคครับทุกคนเราก็เสกคาถาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาจัดไปครับทุกคนไปเลยอย่างนี้ ก็เบ็ด8อยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเราลัวไปดีครับผม ปลุกเสกมาเป็นอย่างดีมาดูกันนะทุกคน <laughs> เอากำไรมาต่อนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ล่วงยาวเลยคาถาอะไรครับเนี่ย ไม่ได้นะแบบนี้ โอ้โห เพิ่มเบ็ดละกันอย่างนี้มาอ่ะเบ็ด 18.75 ไปครับ สงสัยจะไม่มาเล่นคาถาต้องใช้เบ็ดหนักนะจะได้แตกหนักๆนะครับทุกคน สงสัยจะต้อง30ไปเลยรอบนี้มา ปลุกเสกมาจากออสเตรเลียโดยตรงเลยนะครับคาถานี้นะครับทุกคน <laughs> ก็ใช้แล้วได้ผลเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมกดผิดทุกคนเดี๋ยวจัดใหม่ เปิดโทโบด้วย ไวดีวัดไปเลยครับตอนนี้เฮ้ย มาดิดอกนี้รางวัลไหนไปที่411ครับ ไปต่อนะกลับมาเป็น800อีกแล้วครับทุกคน โอ้โหหมูทองมาเจนเป็นไง เจอกระถาเราไปนะครับ ปลุกเสกมาอย่างดีบอกเลย <laughs> เรียบร้อยแป๊บเดียวหมดแล้วครับทุกคนโทโบ เอาโทโบออกแล้วกันเนาะ เท่าไหร่อะ50รอบ ยาวๆไปนะขอพักมือบ้างแล้วกันเนาะ ก็เล่นกันมานานมากนะครับขอออโต้บ้างนะหลังจากนี้ ไปดูกันนะครับ ไม่มา อะไรครับเนี่ย โหเล่นเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ยทุกคน เหลือ700แล้วนะครับ จัดมาอีก37ขึ้นขึ้นลงลงนะ ดูดิว่า50รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนสงสัยมันจะให้เราแค่800หรือเปล่า โหคาถาเราไม่ได้ผลเป็นไปไม่ได้มันต้องมาแล้วล่ะ bet สูงขึ้นแล้วด้วยนะเอา bet แค่นี้พอครับทุกคน เอ้ย scatter มาหรือเปล่าดอกนี้ ไม่มา bet 18นี่รู้เรื่องเลยนะ ได้รายจ่ายเล็กๆน้อยๆเองอะทุกคน อ่ะขาด2ตัวโคมไฟมา ไม่มาอีก เหลือ30รอบแล้วนะครับทุกคนผ่านไป20รอบแล้วนะ scatter ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ตรวบก็ให้โอ้โหโคมไฟแพงๆทั้งนั้นเลย แต่ไม่เข้านะขาดทีละ2ทีละ1อย่างนี้นะทุกคน ตอนนี้กลับมาเหลือ500แล้วครับ scatter มาช่วยหน่อย มาครับทุกคน scatter bet 18โอ้โหมาอย่างสวยแถวบนหมดเลยนะ ต้องงี้ดิ เราปลุกเสกมาแล้วนะ <laughs> มาขออีกรอบคือขอหน้าลายแบบสุดๆไปเลยนะทุกคนตัดสินใจถูกที่มาต่อนะครับเนี่ย โอ้โห ดอกแรกว่าวครับทุกคนโอ้โห ทำไมไม่ล็อก ตัวหมูทองให้เราอีกอะ คิวช่อง3ยังไงโอ้โหไม่ล็อกเอามาได้อยู่ครับทุกคนดอกนี้161แล้วครับไป ขอล็อกตัวแพงๆไม่มาอีกได้คิวเหมือนเดิมครับทุกคน โอ้รอบนี้ไม่ได้ด้วยนะ ไม่เข้าหน้ารายจ่ายนะครับ ตัวโคมไฟนี่ยังไงนะ เคไม่มา คาถาเราให้เข้า scatter แต่หน้าลายเรา <laughs> หน้าลายไม่ได้เลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนได้แค่นี้นะก็ไม่เป็นไรครับผม ก็จบแล้วนะครับทุกคน5 free spin จบไปที่161นะครับ โอ้โห เหลืออีก20กว่ารอบเดี๋ยวเอาออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวว่าตอนนี้เราปั่นเองดีกว่าเนาะ เอา scatter มาอีกหรือเปล่า ตัว ไม่มาครับผม อะไรครับเนี่ย โอ้โหช่องกลางไม่มาอีก scatter เหมือนจะลงอีกรอบเลยนะครับ เอายังไงเอ่ย จึ๊บ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับดอกนี้67นะเบาๆไปก่อน มารอบนี้อีก2ตรวจก่อนเฮ้ยมาครับทุกคนรอบนี้ เอาแล้ว ได้ผลนะครับเนี่ยมีตัวแพงด้วยนะ300กว่า100กว่านะครับทุกคน respin อ๋อ ว่าแล้วมันต้องเป็นแนวนี้ครับแต่ถ้าว่า3รอบนี้เราไม่มีโคมไฟลงมาต่อเนี่ยมันก็ได้แค่นี้นะครับทุกคนได้แค่6ตัว ที่เราเข้ามารอบสุดท้ายแล้วครับ โอเค ยังได้ต่อนะครับ spin ก็จะรีให้มาเป็น3รอบเหมือนเดิมนะ ขอเต็มช่องเลยได้ไหม <laughs> ไม่ได้โลภนะแต่ก็มาแบบนี้แล้วก็ให้เราเถอะทุกคน <laughs> มายังได้อยู่นะตอนนี้โอ้ยมีแจ็คพอตอะไรเมื่อกี้ ล็อกแจ็คพอตให้หน่อย คาถาที่เราเสกมาเป็นยังไงบ้าง ลงมาอีก150กับจัดไป2 4 6มีขาดอยู่6ช่องลงมาให้เต็มเลยทุกคน ช่วยกันลุ้นนะครับเนี่ย ตัดสินใจถูกที่คิดว่าจะมาต่อนะก็มันเป็นกำไรที่เราวัด มาต่อนะครับวัดใจวัดเบ็ดขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหได้แค่นี้เองทุกคนไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็เท่าไหร่เราไปดูกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชุบชึบชึบ โอ้โหเกือบพันแล้วครับทุกคน พอเลยครับพออย่างนี้พอนะ ก็จบไปที่ 956 นะครับทุกคนก็ได้ทั้ง scatter แล้วก็ได้ทั้ง feature โคมไฟอันนี้นะครับ คุ้มแล้วนะเนี่ย ถอน 1,500 ไหมทุกคน ก็เอาเป็นว่าเราเลิกเท่านี้เลยนะครับทุกคน <laughs> โอ้ได้ไปเท่าไหร่ครับเนี่ยได้ไปกำไร 1,200 เลยนะครับ อันนี้ผมเองก็ถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นนะ ผมก็ยังไง scatter เอ้ย เอ้า scatter มาต่อเนื่องทุกคน โอ้โหยังสุด จะปั่นเอาเศษข้างหลังออกนะครับเนี่ย โอ้ยสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับเกมอะไรครับเนี่ย Golden Pig ค่าย PP นะครับทุกคน ผมเล่นอยู่ที่บอกไปแล้วนะครับทุกคนช่วง 4:55 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้มันเล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับทุกคน ผมเมื่อยมือเหมือนกันนะ <laughs> คอแห้งเลยนะ จบคลิปนี้ต้องไปกินน้ำก่อนละเอ้ยเคมาครับ อีกตัวนึง ตัว Y ก็ได้ โอ้โห ได้2ตัว 273 อันนี้หน้ามังกรสิงโตเนาะ อ่ะ เหลืออีก2รอบ เหลืออีก1รอบแล้วนะครับ ไม่รวมรอบนี้นะ โอ้โห กองหาย กอง โอ้โห เข้า scatter ติดๆเลยทุกคนได้เพิ่มเฉยเลยนะ ว่าจะถอน 1,500 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้คือผมเองอ่ะจะปั่นเศษข้างหลังออกเฉยๆนะครับ ว่าจะเอา 1,500 กลมๆนะ โอเคยังดีทุกคนก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับ จบแล้วนะครับ ได้เพิ่มมา 273 ครับทุกคนตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเกือบ 2,000 แล้วมั้งเนี่ย 1,800 โอเคพอดีเลย ก็ 1,800 แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเราโคตรเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราอันนี้เท่าไหร่นะ 1,200 1,300 ก็ 1,500 นะครับกำไรเน้นๆเลยนะครับ ทุกคนเอาเป็นว่าเราฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนเหนื่อยเลยนะครับคลิปนี้แต่คุ้มนะ <laughs> เอาจนได้นะ ขอบคุณคาถามาจากออสเตรเลียของเราด้วยนะครับทุกคน <laughs> ก็ยังไงนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปและก็ผลงานต่อไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมบายครับ